สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ อยากจะนำเสนอคันนี้มากๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นตัว Altis โฉม All New นะคะ หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบสอง นะ รถปีใหม่เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่เพียง สองหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ลูกค้าขาห้ามพลาดเลยนะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่เพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะ ประหยัดจากราคาป้ายแดงเนี่ยไป สองแสนหนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าราคาป้ายแดงของรถคันนี้นะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าซื้อรถคันนี้นะประหยัดไป สองแสน กว่าบาทเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าได้รถปีใหม่ไม่น้อย สภาพสวยๆไปใช้งานกันเลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะคะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าอย่าหาว่าณัฐไม่เตือนนะ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะคะ มาแค่คันเดียวเท่านั้นนะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์โทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะ อยากจะนำเสนอคันนี้มากๆนะคะ ลูกค้าเพราะว่ารถสภาพสวยจริงนะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ลูกค้าสภาพเนี่ยป้ายแดงเลยนะ มีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องโครงสร้างนะ ของเราเนี่ยคัดเกรด เอ ทุกคันนะคะ เรามีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ รถของเรานะคะ คุณภาพเนี่ยคัดเกรด เอ นะคะ ห้ามพลาดนะลูกค้าสเปคนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยดอกเบี้ยถูกเราก็ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ ได้รถคันนี้ไปใช้งานกันเลยนะ ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวณัฐพาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลย สอง ขอไข่หอหีบ เจ็ดเก้าแปดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราหลัด อ่าขัดให้เนาะ มันเป็นคราบสกอตเทปนะคะ ลูกค้า เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ย เรายังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพเลยนะ ณัฐมารีวิวสภาพรถแบบสดๆให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้าดูสันเหลี่ยมหน้าฝากระโปรงนะคะ โคมๆให้เห็นเด่นชัดนะ ลูกค้าไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ โลโก้เป็นแบบโครเมียมนะ ไฟหน้านะคะ ลูกค้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ ลูกค้าโคมใสๆขาวๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยนะ ได้เป็นรถสีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะ ลูกค้ารถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ เช็คข้อมูลประวัติจากศูนย์บริการได้เลยนะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะคะ ยางนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ยางมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ช่วงล่างสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ซื้อรถกับเพชรยนต์นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าเราคัดเกรด A ทุกคันนะคะ การันตีให้เลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกนะคะ สีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย กระจกเดิมแท้จากโรงงานนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะสำหรับกุญแจนะคะ ได้เป็นแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless start มือนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถเนี่ยได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เขาจะมีเส้นขีดๆเนาะอยู่ตรงมือจับประตูลูกค้าค่ะรูปตรงนี้นะอ่ะล็อกรถอัตโนมัติเลยนะคะ หรือว่าต้องการปลดล็อกรถนะคะ ลูกค้าก็ลูบไปอีกหนึ่งทีก็ล็อกรถให้อ่าปลดล็อกล็อกปลดล็อกรถให้เรียบร้อยเลยนะคะ คือไม่จำเป็นเนาะต้องเอากุญแจมากดนะคะ แค่กุญแจอยู่ในกระเป๋าใกล้กับประตูเนี่ยก็สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกได้เลยนะคะสำหรับภายในเนาะคันนี้ภายในตกแต่งเป็นโทนสีดำนะลูกค้าติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่โลโก้ฟิล์มเนี่ยมีติดอยู่ตรงประตูนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นสีเทา ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ นี่ ภายในสวยๆนะคะ ดีไซน์มาสปอร์ตหรูหราเลยนะสำหรับตัว Altis โฉม All New นะคะ อันนี้เป็นโฉม All New แล้วก็ยังเป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยนะคะ ภายในเนี่ยเขาจะตกแต่งเป็นโทนสีดำนะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยนะคะ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆเลยนะ ลูกค้าไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะ เดี๋ยวนัดมาสตาร์ทรถให้ได้ชมกันนะคะ จะได้เป็นในส่วนของปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ่มเนี่ยเขาจะหลบอยู่ด้านในนะ ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย อ่ะเลขไมล์นะคะอยู่เพียง สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ นี่นะคะ ใบนัดหมายเช็คระยะจากศูนย์บริการยังอยู่นะคะ เขานัดหมายรอบถัดไปเนี่ย สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะ อันนี้รถเพิ่ง สองหมื่นหกพัน นะคะ ลูกค้ายังไม่ถึงรอบเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวทางร้านนะคะ ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ลูกค้าคันนี้ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ลูกค้าเขาจะดีไซน์เป็นแบบตั้งตั้งแบบนี้แล้วเนาะ นี่เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์ออโต้เป็นแบบเกียร์ถุงนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีระบบกันลื่นไถลมาให้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านข้างให้นะ ที่พักแขนนะคะ เปิดนะคะ เสียบในส่วนของสาย ยู เอส บี นะคะ เสียบได้เลยนะนี่ คือดีไซน์มาสปอร์ตสวยหรูเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะ เดี๋ยวนัดให้ดูสำเนารถกัน สำเนารถมือเดียวนะคะนี่ อ่ะ นี่นะคะ คันนี้ทะเบียน เจ็ดเก้าแปดหนึ่ง นะคะ เป็นรถมือเดียวนะ แต่ว่าเป็นน่าจะเป็นรถหน่วยงานนะ คันนี้เขาปิดชื่อผู้ครอบครองไว้อยู่นะคะ แต่ว่าเป็นรถมือเดียวเลยนะ สภาพสวยนะลูกค้า รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ รอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการบุบหรือว่าการชนหนักเลยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์นะคะ ฝ้าสวยๆ เบาะนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาสปอร์ตสวยหรูเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะ นี่เลยนะคะ เบาะหนังสีดำไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ สภาพสวยเลยคันนี้ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางทั้งสี่บานประตูเนี่ย ลูกค้าสามารถดึงลงมาดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ นี่สปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ เรียงตัวกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีรอยโป๊สีหรือว่าแต้มสีเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ลูกค้าใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าสเปคเนี้ยนัดว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะ รถมีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องค้ำนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หก ปีนะคะ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปีนะคะ ก็ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะ ไว้เก็บสัมภาระได้ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่ ฟังก์ชันเนี่ยถือว่าได้มาครบเลยนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำนะ สภาพสวยๆนะคะ ขอบยางนะ ดึงด้านหลังให้ดูอีกหนึ่งที่ อ่ะ เดี๋ยวดึงให้ดู อาจจะแน่นหน่อยนะคะ อ่ะ นี่เลยลูกค้า นี่นะคะสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะท่านด้านด้านหลังเนี่ยคือไม่มีรอยโป๊สีเลยนะ ลูกค้าดึงดูได้ทั้งสี่ฝั่งเลยนะคะสี่บานประตูเนี่ยดึงดูได้เลยนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยของเราเนี่ยไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ เรามีการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ รถของเราเนี่ยเกรด A ทุกคันนะ สภาพสวยๆ ใครที่สนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ เป็นตัว Altis โฉม All New นะคะ หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าสนใจ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าเตรียมเอกสารรอนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนนะ เอกสารไม่เยอะเลยนะคะ ลูกค้ารอที่บ้านได้เลยนะ ให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ หรือว่าลูกค้าที่ทำอาชีพอิสระทั่วไปค้าขายนะคะ ก็ออกได้นะลูกค้าโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนะแจ้งให้ว่าใช้เอกสารอะไรบ้างนะ หลักๆเลยทะเบียนบ้านบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะ มาดูในส่วนของไฟท้ายกันต่อนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ สวยๆ หรูๆ แบบนี้เลยนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้ายทะเบียนนี้นะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆ น้อยๆเนาะลูกค้ารถมือสอง เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะ แต่ว่าเรื่องของการชนหนักถึงโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกัน เดี๋ยวนัดเปิดให้ อ่ะ เปิดได้จากด้านหลังได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะจะมีปุ่มเปิดนะ หรือว่าเปิดจากด้านในก็ได้ เปิดจากกุญแจก็ได้นะคะ เปิดได้สามแบบเลยนะสำหรับด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง body กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ มาดูในส่วนของคานด้านหลังกันนะคะ คานหลังนะคะ ลูกค้านี่เลยเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะ โครงสร้างเดิมนะคะ อีกหนึ่งฝั่งนะคะนี่รอยจุดเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ หัวน็อตนะคะ ด้านบนไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ส่วน body ด้านล่างมาเปิด body ด้านล่างดูกันนี่ล้ออะไรอุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ เนียนกริบเลยนะ ด้านล่างเนี่ยไม่มีรอยสนิมกัดกิน ไม่มีรอยน้ำขังเลยนะคะ รอยซีลนะคะ ซีลเดิมๆจากโรงงาน จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะ ในส่วนของนี่เลยด้านท้ายนะคะ นี่ลูกค้ารอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะ ตะเข็บรอยเย็บเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ขอบยางฝากระโปรงท้ายนะคะ ลูกค้าจิกลงไปได้เลย เห็นรอยเล็บเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ไฟแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ยี่ห้อไทยโคอิโตะนะคะ ไฟเดิมโรงงานนะ สนใจห้ามพลาดเลยลูกค้ารับรองว่าคันนี้นะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สภาพสวยๆเลย แนะนำเลยนะคะคันนี้นะลูกค้า ดอกเบี้ยก็ถูกนะ สองจุดเจ็ดเก้า อ่ะขออภัย ดอกเบี้ยก็ถูก สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ประหยัดจากป้ายแดงไปต้อง สองแสน บาทเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้รถสภาพสวยๆเลย ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ แผ่นเพจมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอน รถปี สองพันยี่สิบสอง นะ หัวน็อตซอกประตูเดิมๆเลยนะคะ สวยจริงนะ คันนี้นะลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่ รับรองว่าสวยกว่านี้แน่นอนนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ในส่วนของภาษีนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นปี หกเจ็ด นะคะ อันนี้ภาษีหมดและเดี๋ยวเราต่อให้ใหม่เลยนะคะ กระจกบานหน้าเดิมแท้จากโรงงานโลโก้มีติดอยู่นะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สภาพสวยเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์โทรนัดได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ รีบโทรเข้ามาได้เลยนะ เพราะว่ารถสวยๆ สเปคแบบนี้นะคะ เข้ามาแค่คันเดียว มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ห้ามพลาดนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ มาชมภายในห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะ เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านเลยนะ นัดทดลองขับมาแล้วนะคะ ช่วงล่างเนี่ยนิ่มๆเลยนะคะ รถเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะลูกค้า ประหยัดกว่าป้ายแดงไป สองแสน นะคะ ห้องเครื่องยนต์เนี่ยก็เดิมๆนะคะ สวยเลยนะ รอยซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเครื่องไม่สั่นไม่สะท้าน พวกจุด mark แต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มภายในห้องเครื่องยนต์เลยนะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัตินะคะ ที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะคานนะคะเดิมๆนะคานด้านข้างเนี่ยเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ แก้มด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะ ตาปั๊มโตโยต้าตรงฝากระโปรงนะคะ ก็มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าขอบยางฝากระโปรงนะคะจิกลงไปได้เลยนะคะ เห็นรอยเล็บเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคลาสเกรด A ทุกคันเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ คันนี้ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ เป็นตัว Altis โฉม All New นะคะ หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่เพียง สองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะ สภาพสวยเลยนะคะ ราคาค่าตัวของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่น บาทเลยนะ เพราะว่าราคาป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ประหยัดไป สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะ ลูกค้าได้รถสภาพสวยๆ สภาพป้ายแดงไปใช้งานกันเลยนะคะ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องค้ำนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ณัฐยินดีให้บริการนะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะ รีบโทรกันเข้ามานะคะ เพราะว่ารถสเปคนี้นัดว่ามาไวไปไวแน่นอนนะ มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าห้ามพลาดเลย หรือเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ